สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวซิ่งกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้บ่าวซิ่งสิพามาเบิ่งบ่อเลี้ยงหนู ที่บ่าวซิ่งเลี้ยงไว้นะครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับ ให้พ่อกับแม่ได้เบิ่งให้นะครับ จะตามมาเลยเนี่ยครับ อันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพี่น้อง อ่า ก็สิมีบ่อหนูน้อยหนูขุนนะครับ เฮ็ดบ่หลายครับ เฮ็ดบ่หลาย เฮ็ดพอได้กินครับ ห้าสิบหกสิบบ่อนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เฮ็ดแบบบ้านๆครับ ลงทุนบ่หลาย ก็เลยบ่ได้มีระบบการจัดการเรื่องของน้ำ แต่ว่าก็สะอาดครับ ขี้หนูหรือว่าสิ่งปฏิกูลอิหยังต่างๆนี่บ่มีครับ เพราะว่าสิพยายามที่สิเก็บขี้มันออกนะครับ ขี้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไปเป็นปุ๋ยนะครับ เอาไปใส่มันใส่หยังได้นะครับ อันนี้คือพื้นที่นะครับ พื้นที่บ่หลายนะครับ ใช้ข้างเรือนให้เป็นประโยชน์นะครับ อืม พอดีหลายเลี้ยงหนูครับ อันนี้ก็เป็นลูกหนูครับ อันนั้นพอเห็นบ่พี่น้อง มีหนูเผือกนะครับ หนูเผือกแล้วก็หนูดำนะครับ เกิดจากแม่เดียวกันเด้อพี่น้อง อ่า เพราะว่ามันมีเชื้อสายของหนูเผือกที่ผมเอามาไขว้สายพันธุ์นะครับ ผมมาไขว้สายพันธุ์ อ่า ถ้าเราไขว้สายพันธุ์นี่มันสิเฮ็ดให้หนูนะครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มันเขาเอิ้นว่าหยัง อ่า หนูสิบ่กลายพันธุ์นะครับ เป็นหนูน้อยนะ มันสิตัวใหญ่นะครับ ถ้าไขว้สายพันธุ์ อันนี้คือ คือความเข้าใจของบ่าวซิ่งเองนะครับ หรือว่าการทดลองที่เราเฮ็ดมานะครับ อันนี้เลี้ยงไว้นะครับ ผมก็บ่ค่อยได้อยู่ดูแลนะครับ เพราะว่าผมอยู่กรุงเทพ อ่า โดนๆ สี่ห้าเดือนเทื่อผมก็ขึ้นมาเพื่อที่สิมาเคลียร์บ่อให้พ่อขายออกนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ตัวใหญ่มัน นี่หนูเผือก ผมสิเอาไขว้แบบนี้นะครับ ส่วนมากสิไขว้กับหนูดำ พอลูกออกมาปุ๊บก็สิได้ดำแหน่ขาวแหน่ปนกันไป แต่ว่ามันสิเฮ็ดให้ อ่า หนูตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับ อันนี้เป็นบ่อทางด้านหลังครับ อันนี้เป็นบ่อเริ่มต้นของบ่าวซิ่งตั้งแต่แรกเลยเด้อพี่น้อง เริ่มต้นแค่หกบ่อนะครับด้านหลัง พอมันได้ผลผมก็เลยขยายนะครับ อันนี้คือมันบ่อเริ่มต้นเลย บ่อต้นแบบนะครับ คือตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ อยู่ตัวแล้ว เคยเลี้ยงมาได้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วล่ะพี่น้องนะครับ อันนี้ถ่าย ถ่ายไว้ให้เบิ่งซื่อๆนี่เป็นรายได้เสริมจากบ่าวซิ่งเฮ็ดไว้ให้ทางบ้านพอได้ขายได้กินนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งที่ผมใส่หนูขาวไว้นะครับ หนูเผือกไว้นะครับ หนูเผือกค่อนข้างที่สิหลายบ่ออยู่ครับ ทั้งลูกมันแหน่ ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แหน่นะครับ ครับผม ผสมสายขาวขาวแหน่ ขาวไขว้ดำแหน่จั่งซี้ครับ เพื่อให้ลูกมันออกมาแบบตัวใหญ่นะครับ ลูกตัวใหญ่แล้วก็ขุนใช้เวลาสองเดือนสามเดือนก็สามารถขายได้แล้วครับ หนูก็สิบ่กลายพันธุ์นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ ระหว่างหนูขาวกับหนูขาวนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อจำหน่ายนะครับ เลี้ยงไว้ขายเป็นหนูเนื้อส่งพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้ที่ที่รับประทานหนูนะครับ ผู้ที่กินหนูเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือบ่ให้รังเกียจกันเนาะ มักไผมักมันแม่นบ่ครับ ครับ สุดท้ายท้ายสุดฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ